สองนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งผมได้รับแจ้งนะครับจากทาง ฝ่ายเลขานะครับ ว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ ไม่สะดวกมานะครับ มีท่านชาดามีหนังสือมาไหมครับ อ๋อยังไม่ได้ตอบมานะครับ แต่เบื้องต้นไม่ได้ส่งผู้แทนอะไรมาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกเกษียณ สุดตา รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ครับ 3นะครับ พันตำรวจเอกเจตเกษมสิริโชติครับ ผมอ่านชื่อท่านถูกเนาะครับ โอเคผมไม่ได้ตกหล่นใครนะครับ เบื้องฐานะที่ว่าท่าน ได้อภิปรายในสภานะครับ อย่างเข้มข้นนะครับ แล้วก็คิดว่าท่านเองก็ดูในเรื่องของผู้มีอิทธิพลต่างๆนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์หากว่าได้มีโอกาสคุยกับท่านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่มาก็ผมคิดว่าคงไม่น่าจะต้องเป็นเรื่องที่ติดใจอะไรนะครับ อันนี้ท่านกรรมาธิการท่านอื่นๆคงเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ